อ้าวมาแล้วอย่างนั้นเหรอ ครับ วันนี้เราจะไปปล้นที่แคมป์นั้นกัน ครับ เอาอุปกรณ์มาครบใช่ไหม ครบครับ โอเค งั้นไปกัน เออคุณโลครับ เออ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 พ่อ แม่เอ่อเจ็บจัง เออ ต้องรีบหนี เออ น่าเบื่อจังเลยฮะ แต่อย่างน้อยก็ได้เดินนี่มาทดแทนแล้วนะ หืม นั่นมันมนุษย์นี่ แถมใกล้ตายแล้วด้วย <laughs> คิดเรื่องสนุกออกแล้ว เฮ้ยเจ้ามนุษย์ อ่ะ คุณเป็นใครกัน ข้าก็แค่ปีศาจกวางตนหนึ่งเท่านั้นแหละ ปีศาจอย่างนั้นเหรอ เจ้าอยากมีชีวิตรอดอยู่ต่อไหมล่ะ อยากสิ งั้นเจ้ามาทำพันธสัญญากับข้าดีไหม นี่เลือดข้า ถ้าเจ้าดื่ม เจ้าก็อาจจะมีชีวิตรอดอยู่ต่อถ้าเจ้ารับพลังข้าไว้ แต่มันจะเปลี่ยนให้เจ้ากลายเป็นวิดิโก้ เจ้าอยากดื่มไหมล่ะ ถ้ามันทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อ ฉันก็ไม่สนหรอกนะ เฮ้อใจกล้าดีนี่อึ๊ก อ้า เออ <laughs> เอาละ ไปฆ่าพวกมันกันดีกว่า <laughs> เออน่าเบื่อจังฮะอะแต่ข่าวมาว่าโรงเรียนฮาริสันเปิดรับสมัครนักเรียนอยู่นี่นะ <laughs> น่าสนุกจังฮะ เอาละ ไปกันเลยดีกว่า